สี่สิบห้า เวทนาขันธ์หมวดละหนึ่งคือ เวทนาขันธ์เป็นผัสสะสัมปยุต เวทนาขันธ์หมวดละสองคือ เวทนาขันธ์เป็นสเหตุกะ เป็นอเหตุกะ เวทนาขันธ์หมวดละสามคือ เวทนาขันธ์เป็นวิบาก เป็นวิปากธรรมธรรม เป็นเนววิปากะนะวิปากะธรรมธรรม เวทนาขันธ์เป็นอุปาทินนุปาทานิยะ เป็นอนุปาทินนุปาทานิยะ เป็นอนุปาทินนานุปาทานิยะ เวทนาขันธ์เป็นสังกิลิฏฐสังกิเลสิกะ เป็นอสังกิลิฏฐสังกิเลสิกะ เป็นอสังกิลิฏฐาสังกิเลสิกะ เวทนาขันธ์เป็นสวิตักกะสวิจาระ เป็นอวิตักกะวิจาระมัตตะ เป็นอวิตักกาวิจาระ เวทนาขันธ์เป็นทัสเนนะปหาตัพพะ เป็นภาวนายะปหาตัพพะ เป็นเนวทัสเนนะภาวนายะปหาตัพพะ เวทนาขันธ์เป็นทัสเนนะปหาตัพพะเหตุกะ เป็นภาวนายะปหาตัพพะเหตุกะ เป็นเนวทัสเนนะภาวนายะปหาตัพพะเหตุกะ เวทนาขันธ์เป็นอาจยคามี เป็นอปัจจยคามี เป็นเนวาจยคามีนาปัจจยคามี เวทนาขันธ์เป็นเสขะ เป็นอเสขะ เป็นเนวเสขะนาเสขะ เวทนาขันธ์เป็นปริตตะ เป็นมหคตะ เป็นอัปปมาณะ เวทนาขันธ์เป็นปริตตารมณะ เป็นมหคตารมณะ เป็นอัปปมาณารมณะ เวทนาขันธ์เป็นหีนะ เป็นมัชฌิมะ เป็นปณีตะ เวทนาขันธ์เป็นมิจฉัตตนิยตะ เป็นสัมมัตตนิยตะ เป็นอนิยตะ เวทนาขันธ์เป็นมัคคารมณะ เป็นมัคคะเหตุกะ เป็นมัคคาธิปติ เวทนาขันธ์เป็นอุปันนะ เป็นอนุปันนะ เป็นอุปาที เวทนาขันธ์เป็นอดีต เป็นอนาคต เป็นปัจจุบัน เวทนาขันธ์เป็นอตีตารมณะ เป็นอนาคตารมณะ เป็นปัจจุปันนารมณะ เวทนาขันธ์เป็นอัจฉตะ เป็นพหิทธา เป็นอัจฉตะพหิทธา เวทนาขันธ์เป็นอัจฉตารมณะ เป็นพหิทธารมณะ เป็นอัจฉตะพหิทธารมณะ ละถึง เวทนาขันธ์หมวดละสิบ ด้วยประการฉะนี้